สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ ยามเย็นๆค่ะวันนี้เรามาซ่อมอ้อยนะคะ หลังจากที่โดนพายุกระหน่ำไปนะคะ ทางชัยภูมิตอนนี้นะคะ คือฝนตกทุกวันนะคะ เมื่อคืนก็ตกนะคะ ทุกคน แล้วอ้อยเราก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอ้อยเราโดนน้ำท่วมแล้วก็ ดินทรายพัดถมนะคะทำให้อ้อยเราเน่าค่ะ เราก็จะเอาอ้อยมาซ่อมกันนะคะ ซ่อมยังไงก็คือเราจะย้ายนะคะย้ายอ้อย จากตรงที่ว่าอ้อยหนาๆนะคะ ทุกคน ตรงไหนที่มันเกิดเยอะนะคะทุกคน ตรงไหนที่มันเกิดเยอะแล้วมันหลายต้นนะคะ เราสามารถแยกได้นะคะ เราสามารถแบ่งมาปลูกตรงที่ไม่เกิดได้นะคะ ทุกคน ซ่อมอ้อยง่ายๆนะคะ ปลูกอ้อยหน้าฝนนะคะ จะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ถ้าพื้นที่เป็นพื้นที่แบบเรานะคะ เป็นพื้นที่ลุ่มนะคะ ก็จะเจอ น้ำนะคะ ถ้าฝนตกมาหนักๆ ก็จะทำให้อ้อยเน่าได้ ถ้าอ้อยปลูกใหม่โดยที่อ้อยไม่ได้ชำเป็นต้นก่อนแล้วค่อยเอามาปลูกนะคะ ถ้าปลูกเป็นท่อนแบบนี้นะคะ ก็จะเจอปัญหา เราทำเราก็เจอปัญหาเหมือนกันนะคะ อันไหนที่เราเจอปัญหา เราก็จะนำลงมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมให้พี่น้อง อ่าแบ่งปันข้อมูลกันนะคะ ก็ถามว่าเสียหายเยอะไหม ก็เยอะพอสมควรนะคะเนี่ยเยอะพอสมควร แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะอ้อยมันซ่อมได้ สบายมากเราก็ถามว่าเรามีพันธุ์เพิ่มเติมจากนี้ไหมไม่มีค่ะเพราะว่าอ้อยตรงนี้ค่ะเป็นอ้อยพันธุ์ใหม่ของเราเราเพิ่งได้อ้อยมาแล้วมันก็มีแค่นี้นะคะทุกคนเราจะแก้ปัญหายังไงเราก็จะแก้ปัญหาโดยการที่เราจะเอาต้นอ้อยที่มันเกิดใกล้ๆกันอย่างเงี้ยค่ะสมมุติว่า ท่อนหนึ่งมันมีสองตาใช่ไหมคะที่เราตัดมาปลูกมันก็จะขึ้นมาทั้งหมดสองตาเลยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบ่งออกหนึ่ง หนึ่งตาหนึ่งหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะเอาไปปลูกตรงที่ไม่เกิดหนึ่งต้นอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้มันแตกหน่อขึ้นมาเองแล้วก็จะแบ่งเลยนะคะตอนนี้คือสามารถแบ่งได้แล้วนะคะ ตรงไหนที่เกิดเยอะก็จะเอาไปเอาไปปลูกตรงที่ไม่เกิดนะคะ สามารถแบ่งได้เลยนะคะ ทุกคนสามารถแบ่งได้เลย สมมุติว่าเราปลูกแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วมันเกิดเยอะ
เสียมมาเพื่อน
มันเกิดอ่า หนึ่งท่อนสองสองต้นมันเกิดขึ้นมาหมดเลย สามารถแบ่งได้เลย เดี๋ยวอ้อยเขาจะแตกกอเองนะคะ เนี่ยนี่เกิดเยอะร่องเนี้ยเกิดดีนะคะ ร่องไหนที่แบบว่าดินไม่ทับหนาเกินไปก็จะเกิดดีค่ะ แต่ถ้าร่องไหนที่ ดินทรายมาทับหนาเกินไป อ้อยก็จะไม่ค่อยเกิด เพราะเราไม่ได้ทำให้อ้อยมันเป็นต้นก่อนค่อยเอามาปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยมันก็จะหนาเกินไปสำหรับเรานะคะ มี ห้าต้นเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสองท่อน เราก็จะขุดไปปลูกตรงที่ไม่เกิดนะคะ เนี่ย อ้อยมันสามารถย้ายได้นะคะ ทุกคนมันสามารถย้ายได้ เราปลูกแล้วเราดูแล้วว่า มันหนาเกินไป เราก็สามารถย้ายไปปลูกตรงที่ไม่เกิดได้ หรือว่าจะเอาไว้เลยก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเราชอบนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ของเราอ่ะ คือท่อนพันธุ์เรามีแค่นี้ ปลูกหมดแล้วนะคะ แล้วมันก็จะมี ที่ไม่เกิดด้วยเราก็ต้องแบ่งไปนะคะ เพื่อให้ อ่า อัตราการ ถี่การห่างมันเสมอเสมอกัน โอ้ คัน เนี่ยค่ะทำมาทุกปีก็เจอปัญหาทุกปีเจอปัญหาทุกรอบเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมเราเองก็ไม่ใช่ว่าไม่เจอปัญหา เราก็เจอปัญหาทุกรอบเหมือนกัน ในการปลูกอ้อยนะคะ เราก็จะแก้ปัญหาไปเรื่อยๆอะค่ะ ถ้ามีท่อนพันธุ์อยู่แล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะสามารถไปตัดท่อนพันธุ์ มาปลูกในตรงที่ไม่เกิดได้ แต่ถ้าไม่มีก็ต้องแก้ปัญหาแบบนี้นะคะ ก็คือขุดตรงไหนที่เกิดเยอะๆ ไปซ่อมได้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจว่ากี่ท่อน น่าจะสองท่อน
ใช่ สองหรือสาม บางทีก็ไม่มั่นใจก็ใส่ไปเยอะไง เพราะว่า
<laughs> งานใส่ส่วนมากจะใส่หมุงละสอง
อ่า
สอง
ก็จะใส่ไปเยอะ เพราะว่าอันนึงมันสมบูรณ์
ท่อนนี้
อันนึงมันไม่สมบูรณ์ใช่ไหมล่ะ ก็จะใส่ไป สองท่อนอย่างเงี้ย แต่ก็ดันเกิดหมดอย่างเงี้ย โน่นน่ะ ตรงนั้นน่ะสี่ต้นน่ะ สี่ต้นห้าต้นน่ะนะป้าเนี่ย
นี่ก็ได้นะ น่าจะสองท่อน นั่นใช่จริงๆด้วย
อืม นี่ค่ะเหมือนกันเหมือนกันกับการช้ำค่ะ
ได้แล้วสองหลุมอันนี้ก็กำลังเกิดขึ้น
ญาติเหรอ
ไม่
พอวางสายน้ำหยดเสร็จแค่นั้นละ ตั้งแต่ วันที่ปลูกจนถึงวันนี้ฝนยังไม่หยุดเลย คืนนี้ก็มีแววว่าจะมาอีกนะคะเนี่ยทุกคนดู
สวยงาม
ทุกวันตั้งแต่ปลูกเสร็จค่ะ ทุกวันจริงๆค่ะ นาก็ เพิ่งเห็นยอดข้าวค่ะทุกคน
ต้นนี้สมบูรณ์ แบ่งได้อีก
เนี่ยค่ะอย่างอย่างท่อนนี้ใช่ไหมคะมีสามตาเกิดขึ้นมาทั้งหมดเลยแล้วทีนี้มันมี อ่า มาสมบูรณ์ดีนะคะทุกคนก็สามารถแบ่งได้อีกเนี่ยอันนี้เราจะแบ่งเป็นสองหลุมนะคะดูรากสิคะทุกคนดูราก ดูระบบรากอันนี้เราจะแบ่งเป็นสองหลุมนะคะ
อยากเกินดีแล้ว
เพราะเขาสมบูรณ์ดีเนี่ยก็จะใช้มีดฟันเลยนะคะ
อืม นี่ครับ
นี่
อืม อ่ะสุดยอดแล้วนี่
นี่คือได้เป็นสองหลุมเลย ทำไมไม่แบ่งเป็นสาม
ไม่ไม่ตัวนี้มัน มันยังมันบอกรีบๆ
อีกหน่อนึงมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะก็จะแบ่งแค่สอง
อืม แค่สองพอ
ค่ะ
จะไปหาเอาสมบูรณ์
อืม
โอ้ หนักหน่วงอยู่
เนี่ยค่ะแก้ปัญหาไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าเราไม่เจอปัญหานะคะ ฝนมาขนาดนี้ไม่เจอปัญหาก็ไม่ใช่แล้วค่ะ ขอย้ายมาปลูกปกติเลยค่ะเดี๋ยวคืนนี้ฝนก็ตกลงมาอีก <laughs> ไม่ต้องให้น้ำเลยดูจากสภาพอากาศเราคิดว่าไม่ต้องให้น้ำเลยค่ะ
ไม่ต้องให้น้ำเดี๋ยวฝน
นี่ค่ะก็ปลูกมัน
มาเนี่ย
ก็ปลูกเหมือนเดิม
ไม่ตกลินก็ตกแรงละ
เนี่ยก็ปลูกเหมือนเดิมค่ะ กลบดินเหมือนเดิมนะคะ
อันนี้หนึ่งนอแล้ว
ให้มิดต้น อ่าอันนี้ขึ้นมาแล้วหนึ่งละ
เอาสมบูรณ์ขั้นแล้วกัน
ถ้ารู้ว่า ฝนมันตกแล้วปลูกอ้อยไปเนาะ ต้องรีบไปขุดขึ้นเนาะ แต่ส่วนมากมันก็ไม่มีเวลามาทำเนี่ยค่ะทุกคน
อืม แต่ปลูกอ้อย หน้านี่ถ้าว่าใจห้อนจนเกินไปนี่ อยากให้เพาะก้อนแบบนี้แหละ เพราะว่ายามฝนตกแห้งๆแม่นที่ตกแห้งขนาดใดก็คือเขาเอาไปปลูกกระติดว่าตายครับ แค่เขาไปวางไว้แล้วก็เคลียร์ดินกบเงาเขาเล็กน้อยเดี๋ยวเขา รากเขาจะเดินเอง
ต้องชำก่อนชำให้เป็นต้นก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ประมาณยี่สิบวันสามสิบวัน
ถ้าเป็นนา ถ้าเป็นนาอื่นหรือว่าที่ถึงนู้นอีหลีนะเราก็ปลูกได้อยู่แบบธรรมดานะแบบท่อน
แบบที่ที่ระบายน้ำได้ดีนะเนาะ
อ่า แม่นครับแบบท่อนธรรมดา
แบบที่ลาดเอียงระบายน้ำได้ดีนะปลูกได้อยู่ค่ะคุณผู้ชม อันแล้วของเขาแถมยังเป็นดินทรายพร้อมด้วยค่ะ มันก็เลยมีปัญหาเวลาน้ำไหลลงมาก็
อืม
พัดทรายลงมา
ทรายแน่น
แล้วนาดินแน่นข้างล่างข้างล่างชื้นมาที่เนี่ยค่ะเน่าค่ะ
มัน ขึ้นบ่ได้
เรียบร้อยดี เนี่ยค่ะปลูกเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะปลูกเสร็จแล้วประมาณนี้นะคะ ตรงไหนที่มันแน่นนะคะก็จะย้ายจะย้ายจะย้ายนะคะ มันปลูกได้สมได้หลายเติบแล้วค่ะ กะสังเกตไปเรื่อยๆเฮ็ดไปน้ำเรื่อยๆค่ะพี่น้องคือมันสามารถย้ายย้ายต้นอ้อยได้นะคะ เห็นไหมทำมีสามก็ย้ายมาค่ะพี่น้อง มีสองท่อนจ้ะค่ะก็ย้ายมา เป็นยังเขาจังใส่สองท่อนเพราะอ่าตอนที่เขาช้ำอ้อยนะคะเขาเบิ่งแล้วว่าท่อนที่เขาอัน ท่อนที่เขาวางคู่กันนะอาจจะมีแบบว่าตาหนึ่งตาหนึ่งเสียตาหนึ่งดีจังจ้ะค่ะเขาก็เลยวางสองท่อนไว้ มาที่นี่กระดันสมบูรณ์เบิดจังจ้ะเวลาเป็นต้นขึ้นมากระดันเกิดทั้งสองท่อนเขาก็สามารถย้ายได้เลยหรือบ่ย้ายก็ได้ถ้าอ้อยเขาเกิดดีเบิดเขาบ่ย้ายก็ได้นะคะแต่อันนี้มันเขาต้องย้ายเพราะว่าอ้อยเขา โดนสายทับถมนะคะ
สับอย่างดีที่แท้มันสองท่อนนี่หวะ
อืม เนี่ยนะคะ เนี่ยเห็นบ่เนี่ยก็จะมีสองเห็นบ่ค่ะ เราก็สามารถขุดได้อีกจังซี่ค่ะพี่น้อง ปลูกเอามาปลูก นี่แหละค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องประมาณนี้ล่ะ กะทายทำให้เบิ่งยามแลงๆค่ะคลิปนี้กะฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ